ไปงั้นเราไปซื้อขนมกัน
Okay.
เอาพี่ ไปด้วยพี่ เอา มันเป็นอะไรของมันวะ
โอเคครับผมก็กลับสวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะครับผมแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมเราก็จะมาทำคลิปเมินปังปอนนะครับผมอืมก็ประมาณว่าจะเมินให้ถึงที่สุดอะครับเพราะว่าไอ้ปอนเนี่ยมันแสบมากครับนอนๆพี่ก็โดนมันแบบกวนตีนมาหลายคลิปแล้วครับคลิปนี้เลยพี่ขอเมินละกันอืมเพราะว่านอนๆเนี่ยขอกันเข้ามาเยอะมากเลยครับผมพี่บอยเนี่ยเมินปังปอนหนึ่งวันนะครับผมวันนี้พี่บอยก็จะจัดให้นะครับผมแล้ววันนี้นะฮะจะมีคนร้องไห้หรือไม่ยังไงผมก็อย่าดราม่ากันนะครับผมเพราะว่าทุกวันนี้พี่พี่ดูคอมเมนต์นะครับผมพี่บอยโดนด่าเยอะมากครับเพราะว่าบางทีก็ทำหนูนิดร้องไห้บางทีก็ทำปังปอนร้องไห้นะครับผม
ใช่
ตอนนี้คือแบบโดนด่าเละเลยเออตอนนี้น้องๆก็เข้าใจนะว่าเป็นคลิปนะครับผมอืมแล้วพี่ก็ไม่สนใจหรอกพี่ทำเพื่อทุกคนถึงทุกคนจะด่าพี่แล้วดูคลิปพี่พี่บอยก็ภูมิใจอืมเอาง่ายๆเลยคือวันนี้นะฮะพี่กับหนูนิดจะเมินปังปอนแบบจริงจังครับผมเป็นคลิปแรกที่เมินปังปอนเลย
Okay.
ใช่ เราจะมาเล่นกับปังปอน
เล่นยังไงบอกว่าเมินเนี่ยมันเล่นยังไง โง่อีกแล้
โอ้ย
วโง่อีกแล้ว
ไอ้เสียงไม่ดี
ดีขนาดนี้แหละ อืมโอเคครับผมเดี๋ยวพี่บอยเนี่ยจะหาที่ตั้งกล้องดีๆก่อนนะครับผมแล้วรอดูว่าเวลาปังปอนมาเนี่ยปังปอนจะมีปฏิกิริยายังไงนะครับผมจะโกรธจะเตะหนูนิดหรือจะเตะพี่บอยหรือเปล่านะผมแล้วจะเป็นยังไงก็ไปดูกัน
เอ้ย
Okay.
A few moments later.
โอเคครับผมเดี๋ยวบอยได้ตั้งกล้องไว้แล้วนะครับผมเรา
Okay.
ก็ตามแผนละกันเข้าใจไหม อืม นี่มานั่งนี่มา มานั่งนี่เออ
เฮ้ยพี่ทำอะไรวะ อ้าว พี่ พี่ นิด เอ้า เฮ้ยพี่ พี่ ไปกินข้าวกันพี่ นิด นิด ซื้อขนมนิด เอ้า
หนูนิด กอดหน่อยเร็วอยากกอดอืมกอดน้อง
เอ้า
ชื่นใจมาก อืม อบอุ่น
พี่
อืม
ผมบอกว่าไปกินข้าว
นิดอาบน้ำยังเนี่ย
อาบแล้ว
อาบแล้วเหรอดูดิเนี่ยทำไมไม่ทาแป้งอ่ะ
นิด เอ้า
ทำไมหนูนิดไม่ทาแป้ง
เรียกใครก็ไม่มีใครพูดด้วยเออ
อ่ะพี่บอยไป ซื้อขนมกันไป
เดี๋ยวพี่พาไปแป๊บนึงพี่ปวดหลังขอนอนหน่อยละกัน
Okay.
แกจะ
อ้าว
เน็ตเอาหมอน
พี่จะพาไปไม่ไป
นิด
แถมไม่พูดด้วย
จุ๊บแก้มหน่อยเร็ว อืมเป็นไงนุ่มไหม
เอ้าพี่บายยังจุ๊บเน็ตด้วยนะ
จุ๊บอือหือชื่นใจมาก อืม
พี่ผมบอกพาผมไปกินข้าวหน่อย อ้าว เนี่ย
หนูนิดกินน้ำปั่นไหม
อยากกิน
อืมเดี๋ยวพี่พาไปกิน
Okay.
อ้าว เรียกใครก็ไม่มีใครพูดด้วย เป็นอะไรกัน ฮะ ผมถามเป็นอะไรกัน
หนูนิด
ฮะ
มีการบ้านไหมวันนี้
ก็มีอยู่แต่มันยากอะ
อืมเดี๋ยวพี่ทำช่วยไม่เป็นไร
Okay.
คุยกันสองคนผมคุยด้วยก็ไม่คุยเป็นอะไรกัน
เอ้ยพี่ปานมาเล่นโยนหมอนกัน
โยนทำไม
โยนหมอนเล่น
มานี่มานี่ นอนดีกว่ามากอดกัน อืมกอดกันเหมือนตอนเด็กๆชื่นใจมาก
เฮ้ยพี่ ผมพูดดีๆแล้วนะ
อืมชื่นใจ
พี่
อืม
พี่
อบอุ่น
พี่ผมพูดดีๆแล้วพาผมไปกินข้าวหน่อย
อืมวันนี้ไม่ได้สระผมเลยใช่ไหมเนี่ย ทำไมไม่สระเอ้ยอาบน้ำไม่สระผมได้ไง น้องไม่น่ารักเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวนี้ไม่น่ารักเล
พี่จะให้ผมพูดอีกกี่รอบ
ย อืมไม่น่ารักเล
เย้
ย
เงียบ
ลุกดิพี่อยากลุกแล้ว
ว้าว ไปซื้อขนม
มานี่หน่อยมานี่นั่งลง
พี่
ว้าว
พูดกับผมหน่อย
หล่อไหม
พูดหน่อย
รัก
หล่อไหม
รัก
พี่บอยหล่อใช่ไหม
ใช่
อืมอยู่แล้วอะครับ
พูดหน่อยพูดหน่อย เอ้าเฮ้ยพี่ พี่
โคตรหล่อเลยพี่บอยรูปนี้พี่ชอบมากเลยหล่อมาก
ใช่นิดก็ว่างั้นแหละ
พี่บอยโนหนึ่งอยู่แล้วนี้ไม่ต้องคิดอะไรมาก
พี่
แล้วเนทล่ะ
นี่ก็น่ารักที่สุดเลย ใจ
เอาพี่ผมพูดดีๆแล้วนะ โอเคได้พี่
นิด เออ
เย้
สุดยอด
และเราสำเร็จ
สำเร็จเราก็เอาให้มันสะใจหน่อยเวลามันทำกับเราเนี่ยมันมันแสบมากเลยนิดเราต้องจัดให้มันจำจำมาครับเออ
ได้ ใช่
เดี๋ยวเรารอก่อนนะครับว่ามันจะกลับมาอีกหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอร้องล่ะห้ามสงสารมันนะครับผมอืมโอเคนะ
Okay.
ใช่
นี่ก็ไม่ต้องสงสาร เออพี่อยาก
ทุกคนต้องสงสารนิดเท่านั้น
ใช่เพราะว่าพี่บอยเนี่ยอยากเห็นคนร้องไห้ล่ะครับอืม
เย้หวังว่าจะไม่ใช่นิดนะ
เออไม่นิดไม่ร้องไห้หรอกวันนี้น่ารักสุดเลย
นี่ใช่
บอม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 
พี่ให้ผมพูดอีกกี่รอบวะไม่กินก็ไม่กินข้าวพาผมไปเซเว่นก็ได้
อ่ะ
เอาพี่ นิดนิด ไปซื้อขนมกัน
รูปนี้หล่อมากเลยอ่ะ
โอ้ยน่ารักอีกแล้วชมพี่ชายเก่งมาก
นิดพี่บอกว่าซื้อขนมกัน
อืมโอ้หิวน้ำมาไปเอาน้ำมาให้กินหน่อยเร็ว
Okay.
กินน้ำน้ำเปล่านะเย็นเย็นชื่นใจนะ
ได้
เฮ้ย
อ่ามาแล้วพี่บอย
เอา
อืมน่ารักจัง
พี่
ว่า
เป็นเหี้ยอะไรเนี่ยพี่
น้ำดื่มก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยอร่อยมากอ๋อ อยากอ้อนน้องสาววะ
เฮ้ย
ไม่มีแฟนอ่ะอืมอ้อนน้องสาวก็ได้วะ
ผมพูดดีๆแล้วนะอย่าให้ผมต้องโกรธนะพี่
น้าไปซื้อขนมตอนไหนอ่ะ
Okay.
ไม่รู้อยากไปซื้อตอนไหนอ่ะ
อยากไปตอนนี้เลยอ่ะ
ไปกินขนมเหรอ
ได้
ไปงั้นเราไปซื้อขนมกัน
Okay.
เอาพี่ ไปด้วยพี่ เอา มันเป็นอะไรของมันวะอะไรก็ไม่พาไปพาไปแต่หนูนิดหนูนิดก็ชวนไปซื้อขนมก็ไม่ไป แล้วไปชวนพี่บอยไปซื้อขนมไม่ชวนพี่โอ้โหทำไมวะเป็นอะไรกันเนาะ
A few moments later.
อืม
เอาพี่
นี่ไงมีขนม
ไหนบอกว่าจะกินขนมพอไปถึงทำไมพี่ซื้อมาม่า
เอานี่
ฮะ
ชอบเปลี่ยนเองนะ
เอานิดชวนไปทำไมไม่ไป
อยาก อยากต้มมาม่าเหรอ
ใช่
โอเคเดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวพี่ต้มให้กิน
เอาพี่ชวนไปทำไมไม่ไป
ต้มใส่ไข่ใส่หมูเลย
เย้
เนาะเอาอร่อยเอาไว้ก่อน
เอาชวนไปก็ไม่ไป
เป็นไงพี่ใจดีไหมพาหนูนิดไปด้วยเออ
ใจดี
ปกติพี่ไม่ว่างเลย
ได้
เอาพี่พาไปทำไมนี้ไม่ไป
เป็นคนแรกที่ที่ชวนนี้ไปซื้อขนมเลยนะเนี่ย
อืมชื่อไว้น่ารักอยู่แล้ว
เอา พี่ก็ชวนนิดเหมือนกัน
น่ารักแบบนี้ต้องหอมแก้มแล้วนะ อือหือ ชื่นใจ
เฮ้ยพี่
อะไรวะ
พาผมไปเซเว่นหน่อย
รำคาญ ไปทำควยอะไร
ซื้อของกินไง
กินไหมตีนกูเนี่ยกินไหมเนี่ย
แล้วพี่เป็นเหี้ยอะไร
กูไม่ได้เป็นเหี้ยกูเป็นพี่มึงเป็นอะไรปอนมึงบ่นอะไรคนเดียวของมึงวะ
นั่นแหละ พี่ก็ไม่คุยกับผมพี่เป็นไร
กูเบื่อขี้หน้ามึงไงปอนมึงเข้าใจยัง
ผมไม่เข้าใจหรอก
กูเบื่อแล้วมึงจะไปไหนก็ไปไปกูรำคาญมากมึงอะ จริงจะไปดีหรือโดนส้นตีนกูก่อน
โดนส้นตีนพี่ก่อนก็ได้
<laughs> เดี๋ยวมึงโดนจริงกวนตีนกูนะนิดนะ
ใช่
น่ารักทำไมวันนี้น้องพี่น่ารักที่สุดเลย ปกติก็น่ารักอยู่แล้วแก้มนุ่มด้วย
เฮ้ยพี่เลิกหวานกันดิ
ปกติก็อย่างนี้อยู่แล้วพี่น้องก็น่ารักแบบนี้อยู่แล้วหนูนิดเนาะปกติหนูนิดก็วันก็น่ารักแบบนี้อยู่แล้ว
พอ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 
อะไรปอน
พอพอเลิกหวานกัน
กูไม่ได้หวานไงกูเป็นพี่ไงกูก็แบบไปกอดน้องอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรวะพี่
มึงจะไปไหนก็ไปดิ
เอาผมถามดีๆเป็นไรวะ
เป็นคนหล่อ
ทำไมไม่คุยกับผม
กูไม่อยากคุยไงปอนจะทำอะไรมึงก็เรื่องของมึงจะไปไหนก็ไปเลยไป
ใช่
เอาก็บอกผมก่อนก็ได้ว่าพี่ไม่ว่างพี่ไม่อยากไปก็บอกก่อน
เออกูไม่ว่างเออกูไม่ว่างกูไม่อยากไปโอเค ไปไหนก็ไปไปมึงอะ ไป
เออได้พี่
ไปไปไหนก็ไป
Okay.
เกะกะวุ่นวาย
เออได้
กลัวปัญหาสารเลว วายไป
ด่าเป็นชุดเลยนะ
เออ โอเคครับผมก็ตอนนี้แล้วสะใจแล้วอะครับ
Okay.
ใช่สนุกมากเลย
สนุกมากไหม
สนุกมากเลย
เฉลยเลยไหม
เฉลยเลย
ไปตามมันมาดิ
A few moments later.
โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะเฉลยปังปอนแล้วนะครับผมมันจะได้ไม่งอนพี่
งั้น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 
เอออะไรพี่
มึงรู้ไหมทำไมกูไม่พูดกับมึง
ทำไม
มึงดูนู่น
เอา
มึงเมินกูก่อนไงคลิปนั้นอะมึงทำมึงแกล้งกูทำไม
ได้เราเมินปังปอน
แทนแทนก็เอาคืนอะครับ ที่มึงแกล้งกูละปอน อันนี้ก็เอาคืนบ้างก็ถ่ายคลิปไง
ก็แกล้ง
และก็แกล้งนิดด้วย
คลิปเมิน
เออ
เพราะว่าน้องๆ เอฟ ซี อ่ะขอกันเข้ามาเยอะมากนะครับพี่บอยแกล้งเมินมังปอนหนึ่งวันนะครับพี่บอยก็จัดให้นะครับผมเป็นไง
แล้วก็ด่าผมเป็นชุดเลยนะ
เออได้ทีต้องเอาอ่ะต้องรีบเอาอ่ะเออพอแล้วพอแล้วไม่ต้องพูดอะไรมากรู้สึกไง
ก็เสียใจดิใครๆก็ไม่พูดด้วย
โกรธไหม
เดี๋ยวมีความรู้สึกด้วยเหรอปอน
เอาก็มีดิ
ใช
คนอย่างมึงกูว่าไม่มีความรู้สึกไม่มีสมองอ่ะ
่
แถมด่าผมเป็นชุดเลย
โอ้ยถ้าได้ทีอ่ะต้องรีบเอาของจริงอ่ะโอเคครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้บอยขอตัวไปแล้วนะครับผม